อ้าวกราบสวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้พบกับช่อง navee story กันเช่นเคยนะครับทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กับ map หลบหนีหัววิ่งนั่นเองนะ เป็น EP 10 ว่า 11 ว่า 9 นี่แหละทุกคนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดูเองนะครับทุกคนนะ map นี้ก็ยังไม่จบนะทุกคนมันถึงแบบด่านเท่าไหร่เนี่ยทุกคนตอนนี้ด่าน 10 แล้วมันว่ามันจะจบแล้วทุกคนนะนะ มาทุกคนก่อนที่จะไปเล่นด่านที่ 10เนี่ยทุกคนมันจะโหดแค่ไหนจะตื่นเต้นแค่ไหนทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนนะโอเคนะครับทุกคนนะโอ้โหทุกคนผมรู้สึกว่าด่านนี้ผมไม่ไหวว่ะทุกคนนะทุกคนนะ มาทุกคนก่อนที่ผมจะไปเล่นด่านนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยดีกว่าทุกคน let's go มาทุกคนก่อนที่เราจะไปนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาซื้อปีแล้วก็ซื้อกล้วยนะครับ ทุกคนนะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าทุกคนดูว่าจะกี่นาทีกี่ชั่วโมง น่าจะนานแน่นอนทุกคนนะเสียงผมจะแหบตั้งแต่วันนั้นแล้วทุกคนเอาทุกคนแม่ง GM เพิ่มไอหัวเหลืองนี้มาทุกคนแต่แรกๆมีไอหัวขาวนี่อย่างเดียวว่ามีไอหัวเหลืองด้วยว่าไอเหลืองตัวเขียวทุกคนเหมือนกล้วยป่ะหัวกล้วยงั้น แต่ว่าอันนี้เป็นหัวสี่เหลี่ยมอ่ะ เหมือนไอ้อะไรไม่รู้ ทุกคนดูเดี๋ยวโคตรกวนตีนเลยเอาแม่งไม่ดีดขึ้นด้วยนะประเด็น เขาบอกว่าให้ขึ้นแต่ว่าไม่ขึ้นนะ ก็ลงเฉยทุกคน มาทุกคน มาเอาใหม่เอาใหม่ แรกๆมาปุ๊บก็ตายเลย มันน่าจะยากทุกคน เนี่ยมันไม่ขึ้นเนี่ย โอเคมันขึ้นละ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ้โหทุกคน มันก็ยากอยู่นั่นเนี่ย มาแรกๆก็ตื่นเต้นแล้วทุกคนแม่งไอหัวเหลืองเพิ่มขึ้นอ่ะ โอ้โหแม่งไอมีตัวสตันด้วยวะทุกคน ตายเลยผม แม่งเอ้ยมันมาจากท้องฟ้าเมื่อกี้ โอ้โห มาทุกคนไปกันเลยดีกว่าทุกคนไป แป๊บนึงคนโอเคไปกันเลย มาทุกคนมาไป ไปตกด้านล่างไปหัวโต ทุกคน แม่งทุกคนมาครั้งนี้ผมไม่ยอมแล้วทุกคนต้องทำจริงแล้วมีลูกเลื่อนนี่ด้วยวะทุกคน แม่งดูโอ้โหอันนี้เป็นลูกเลื่อนทางนี้น่าจะยากแน่นอน ผ่านว่าตาย แม่งเอ้ยโคตรยากเลย มาเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ ผมไม่หวั่นหรอกกับด่านนี้ ผมไม่หวั่น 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 ผ่านนะครับทุกคน save ไปได้ save ไป save ที่โก แล้วแหละโดน save ที่ผมละเอาแม่งไม่ขึ้นอ่ะเคยขึ้นละขึ้นละเอาตกเฉย แม่งขึ้นแล้วตกอ่ะทุกคนคิดดู ปลอมชิบหาย เคยขึ้นละโอเค มาไปด้านหน้าต่อไปด้านหน้าต่อ ไป โอเคขึ้นมาละไปกับด่านนี้ไป เอา ขึ้นแล้วลงอ่ะทุกคนมันเป็นอะไรวะเนี่ยโห โคตรกลัวเลยอ่ะแค่นั้นแหละ ตายดิเดี๋ยวไม่ตายด้วยไงประเด็นแม่งอยู่บนหัวยืนได้เฉย เฮ้ยเคยตัวตายแม่งเลย เดี๋ยวมันแดก มาเอาไหมเอาไหม เราต้องผ่านแน่นอนเราต้องผ่านให้ได้ เราเป็นผู้ชายแมนมีประสบการณ์เยอะแล้ว ต้องผ่านให้ได้ มีประสบการณ์นับร้อยนับพันอ่ะ เคผ่านแล้วทุกคนว่านเจี๊ยแบบง่ายๆ easy อ่ะทุกคน easy easy อ่ะ นี่ไม่ easy แล้วแหละทุกคน แม่งลูกเลื่อนมาว่ะ ไม่ easy ว่ะทุกคน โอ้ ไม่ easy ละ มาเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ยังไง กระโดดไป กระโดดไป แตกอีกแล้วโอ้แม่งด่านนี้ไม่ easy เว้ยทุกคน ไม่ easy ว่ะด่านนี้ ยากยากอะไรตายอีกแล้วแม่งเอ้ยทุกคนก็ต้องฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะแม่งก็ได้ดีเลยทุกคนแม่งผมรู้สึกหวั่นเลยทุกคนรู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้นะทุกคนดูดิแม่งหัวเต็มเลยด้านล่างเนี่ย คนทำแบบก็ ไอ้นั่นคอยนะเขาเรียกว่าอะไรวะก็ เขาว่าอะไรวะก็ขยันเนาะใส่หัวเยอะๆเนี่ยทุกคนคนทำแบบขยันเนาะใส่หัวเยอะๆเนี่ย แม่งผ่านสักทีแม่ง 2-3 รอบไม่ผ่านไอ้ไม่มีไอ้ตุ๊ด มาปล่อยกล้วยไปละต้องทำจริงละ ปล่อยกล้วยไปแล้วไงปล่อยแล้วไงเมื่อกี้ โอ้โหมาข้างๆอย่างนี้เสร็จปากกูแม่งด้วยทุกคนผมอยู่บนหัวมันได้อีกแล้วทุกคนคิดดู โห ไปกันเลยไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ อีกไม่ไกลแล้วเส้นชัยจะถึงเส้นชัย มากระโดดกระโดด เออ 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 นี่ไงผ่านละทุกคน ด่านนี้กันต่อด่านนี้กันต่อ homemade homemade ทุกคน ไม่ผ่าน โอ้ ตายเลยทุกคนอะไรวะเนี่ย มาแรกๆก็ โอ้ แม่งโคตรยากเลยทุกคนมันมี stun ด้วยทุกคนคิดดู มันมี stun ด้วยอ่ะ เออ ดูดิ ไปดูดิเดี๋ยวเราจะตายแล้วจะตายแล้ว เออตอนไหนผมก็ผ่านอยู่ดี แม่งไอ้ด้านหัวนี่ อีกแล้วดูว่ายากไหมทุกคน ก็ยาก เอ้า ยังไม่แตะก็ตายละ ก็ยากอยู่นะทุกคน เออ ยากอยู่ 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 ดูดิ ดูดิ เอาตายแน่นอน ตายแน่นอน ตายปะเอาแล้วผมมากระโดด แม่งกระโดดวะไอ้ยยังไม่แตะ ไปได้ยัง เอาแล้วทำไมผมตายอ่ะ ผมยังไม่แตะเลยนะเมื่อกี้ โอ้ map เกรียน อะไรวะ มันไม่เกี่ยวที่เน็ตผม เน็ตผมยังไอ้นั่นอยู่เลยเนี่ยใครว่ายังไอ้นั่นอยู่เลยทุกคน มาทุกคนถ้าผมตายขนาดนี้ โอเคตายละทุกคน มาลองอีกครั้งหนึ่งลองอีกครั้งหนึ่งลอง มาอีกครั้งอีกครั้ง มากันเลย โอเค ผ่านไหมผ่านไหมตายอ่ะทุกคนเพื่อไม่มีการเสียเวลาผมขออนุญาตไอ้นี้เลยนะทุกคนแบบว่าขออนุญาตข้ามด่านนี้เลยนะครับ ทุกคนนะขออนุญาตข้ามเลยไปกันเลยทุกคนขอดินเนี่ยเพื่อเป็นการไอ้นั้นข้ามปั๊บแม่งทุกคนผมยังไม่จบกับด่านนี้ทุกคนดูรอบนี้ผมบอกไหมโอ้แม่งโคตรยากกว่าจะผ่านอ่ะ4-5 รอบได้อ่ะทุกคนเออโอ้โหตายอ่ะเออทุกคน4-5 รอบแม่งเอ้ยตายเลยผม เอายังไม่โดนแต่ว่าตายโอ้โหเป็นอะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ยยังไม่อยากตายยังเอาตายละเอาเมื่อกี้นึกว่าตายแล้วโอ้ไม่ทันเลย แม่งออกมาอย่างนั้นผมไม่ทันเลยโอ้โหทุกคนอะไรวะเนี่ยโอ้มากระโดดต่อแม่งเอ้ยตายอีกแล้ว super jump ไอ้เหี้ยมันไปโคตรเร็วเลยทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะเออดูดิโดนอีกแล้ว ตายวันนี้ไปตายเป็น20-30 รอบแล้วมั้งเนี่ยเออตายไปหลายคนหลายจุดเลยมาตายอีกละดูดิตายอีกแล้วทุกคนแม่งเอ้ยทำไมวะแม่งเอ้ยตายเลยไปผ่านขออนุญาตผ่านแม่งเอ้ยตายอีกแล้วทุกคนแม่งยากชิบหายกับด่านอย่างเนี้ยทุกคน โอ้ผมขี้เกียจตัดเนี่ยดูโอ้แม่งตายอ่ะโอ้ แตกเฉย อะไรวะเนี่ย หลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วเออ ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหว เอ้ยผมไม่ไหวแล้วกับด่านนี้ไอ้ตายไปห้าหกรอบได้แล้วทุกคน มาทุกคนเพื่อไม่มีการเสียเวลาขออนุญาตดีดนิ้วนะครับ ทุกคนนะ ไปทุกคน let's go มาทุกคนโอ้ตอนนี้ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน แม่งด่านด้านหลังนั้นโคตรยากเลยกว่าจะผ่านนะทุกคนนะเออ เอาเอาติดอะไรต่อ โอ้แม่งยังไม่ผ่านนึกว่าผ่านแล้วเมื่อกี้เออ นั่นแหละแค่นั้นแหละ ไปไปผมต้องผ่านละต้องผ่าน แม่ง เออด่านเนี้ยแม่งโคตรยากกว่าจะผ่านด่านเนี้ยเนี่ยทุกคนแม่งหมั่นไส้จริง ๆ เลย โอ้โห มามามาไปไปกันต่อไปอย่างรวดเร็วไม่รีรอช้า ดูว่าด่านนี้ตายไปสี่ห้าครั้งได้มั้งนะ จะตายไหม ไปอ่ะทุกคนไปแบบไม่รอเลยอ่ะเออไปไป ไปโดนไม้สกัดกั้นไหมไม้บ้าทุกคนตอนนี้ไม้บ้าแล้วผมจะบ้าตามแล้วทุกคนนะเออแม่งตายไปอ่ะห้าหกเจ็ดรอบได้เนี่ยเออ ผมเจ็บคอทำไงดีเออทุกคนนะหมดแล้วผมจะบอกผ่านเป็นที่เรียบร้อยแม่งเอ้ยโคตรยากเลยกว่าจะผ่านเนี่ยเออเฮ้ยในที่สุดผมก็ผ่านด่าน10แม่งชดท่าเยอะเย้ยดีกว่าทุกคนแม่งมันดีใจมากเลยเนี่ยกว่าจะผ่าน เป็นตายเป็นห้าหกรอบได้ทุกคนนะเออ แม่ก็ตื่นเต้นอ่ะเออต้องเจอเป็นไงล่ะไอ้หัวโตกินกูไม่ได้หรอก ผมมันโหดไปทุกคนเดี๋ยวไปปิดคลิปกับด่านที่11กันเลยดีกว่าดูว่าเป็นด่านอะไรนะครับทุกคนนะ มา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  let's go let's go อ๋อ ด่านที่11เป็นด่านจักรยานนี่เอง เออทุกคนเป็นด่านจักรยาน ถ้าใครอยากดูว่าด่านจักรยานนี้จะสนุกว่าจะมันแค่ไหนเดี๋ยวไว้ดูกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับเกมนี้เกม Roblox ใน map หลบหนีหัววิ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก่อนที่ผมจะลานะครับทุกคนนะเออ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ทุกคนนะ ผมเป็นคนเหนือที่อยากทำ YouTube และประสบการณ์แบบว่าเออทุกคนนั่นแหละจะสำเร็จแบบทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า